1 2 3 4 5 และ 6 7 8ยังไม่อัดจนกว่าจะพร้อม
ผมรักเมืองไทยเราอยู่เมืองไทยแล้วตั้งหลายปี ผมโตไปสาวๆเมืองไทยแล้วก็ไหนสวยดีออกไปเที่ยวพัทยาเดี๋ยวนี้มาเจอแต่ของดีๆไทยแลนด์แลนด์ก็สบายฝรั่งเข้าใจอยู่เมืองนี้แบบนี้ บอกตรงบอกตรงว่าไทยไทยครับไม่
หายใจเข้าไว้
ชอบว่าไทยไทยครับไม่อยากกลับเมือง
สวยงามที่สุด น้องโอ๊คจัดไป
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งหลายปีเช้านี้เมืองไทยอยากจะขอใส่แล้วไปเที่ยวกระบี่ตาเปิดหน้าไปฝรั่งก็มาไปนะเอ้ยว่าเซพอมาถึงฝรั่งก็จัดเอ้ยโตกับไทยแล้วก็แบบเลยดีฝรั่งตอบสบายไม่ปลื้มไม่ปลื้มคือรอยดีรอยดีพอกันพอกันตาเจ้าเรือที่ว่ารักของกำชอบพอกันชอบกันตาเจ้าเรือที่ว่ารักของกำ
เหลืออีกครึ่งนาทีค่ะ เหลืออีกนิดนึง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
แย่เลย โอ้ยน้ำตาไหลเข้า นี่ถุงใครวะเนี่ยสีชมพูแอมฮอนเนี่ยทิ้งไปเลย เวลาตีที่มันเสีย น้องเล็กครูบอกว่าอย่านั่ง โอ้ให้นั่ง ครูบอกอย่านั่ง อะไรอาสีบอกสู้เขาสู้เขา
ขอให้ตึกใหญ่
สู้อยู่ สู้อยู่เออ
อย่างนี้ไม่ได้
ไม่พอทำอยู่จะ
ไม่ตาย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 ออกอาการมันเป็นอะไร
ต่อต่อไม่ได้ ลืม อาจจะดม พี่ป้าสวัสดี หอมมาด้วย
ไม่ต้องหอบมาหรอกวางไว้เถอะ
พี่สวัสดีค่ะ อีปีไม่สนใจหรอก พี่ปี มาสู่อยู่ตรงนี้
พระรหัสก็แบบนี้ค่ะ ถ้าลาต้องลา2 วัน เพราะว่าพระรหัสเมื่อวานนี้แค่เซิร์ฟวันนี้เอาจริง
ห้ามหอบ
ไม่มันต้องมีทั้งช้าทั้งเร็วค่ะ
ใครบอกว่าเราก็มาเต้นเซิร์ฟแล้วหันหน้าหยุด
เออเจมี่ชอบจะมาเร็วตลอด
เหนื่อย
ไม่เมื่อวานได้เต้น
พี่หยงที่หลบมา
เมื่อวานเมื่อวานพี่ไปที่ไงแล้วก็เต้นต่ออีกไหม
พอเราแบบสิ่งที่ดี ต่อเลย
ไม่เนี่ยไม่
ที่จะต่ออะไรนะ
ใส่ตัวอาทิตย์หน้าก็จะซ้ำเอวแล้ว
แล้วเราก็จะไปเลย
เดี๋ยวขอหลังจากนี้จะเป็นจับตัวตีตาจองนะคะจับตัวตีตาตอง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 เราจะเริ่มคูลดาวน์แล้วค่ะ เมื่อวานก็แบบ สัปดาห์นึงแต่ว่าเพลงใหม่ไม่ทันกรรมการเรา อย่างเพลงพวกเนี้ยไอ้จะรักใครเนี่ยผู้ชายเราก็เข้าเส้น ใครลืมใครก่อนเราก็เข้าเส้นซึ่งพอเราขึ้นเราเข้าเส้นได้แต่ว่าจะรักใครลืมทุ่งเราก็เข้าเส้นแต่ว่าเพลงแต่ละเพลงจับตัวเนี่ยจะต้องเข้าเส้น ไปไหน จับตัวตีตาตองไงเอามาเริ่ม1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6และ7และ8 1 2 3และ4 5 6 ซิกแซก1 2วันนี้ซิกแซกขอให้ยกมือนะเมื่อวานมันเพิ่งขึ้นเพลงใหม่ยังไม่อยากรบกวนค่ะวันนี้1 2 3 4ขอให้เหมือนกัน มือเนี่ยมือตรงนี้ขอให้เหมือนกันค่ะ มือเป็นนิวยอร์กอ่ะใช่เอาใหม่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7ยกลง เลยจะขึ้นแล้ว ขึ้นต้นเหมือนสามรักเตะ อ่ะเริ่มค่ะ5 6 7 8 1 2 5 6 1 2 วันเด้5 6 7และ8เทิร์น1 2 5 6 ซิกแซก1 2ยกมือ สวย5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 แล้วเด้7และ8เทิร์น1 2 5 6 ซิกแซก1 2ยกมือ5 6 7ต่อเลย1 2 5 6 7และ8ถอยหลัง1 2แล้วเด้5 6เทิร์น1 2 5 6ซิกแซก1เขายกตอนนี้จะสวย ขออัดนะคะเมื่อวานสวยวันนี้ไม่รู้สวยหรือเปล่า เดี๋ยวจะเดินถ่ายไปทั่วๆนะคะ5แตะ6ยก เมื่อวานลืมแล้วเหรอคะ อ๋อเมื่อวานทำเพจ
5 6 7 8 จับตัว วตีตราจอง รักน้องขอจองได้ไหม ขอจับจองหัวใจ ป้องกันไว้เพื่อใครคิดแย่งสวยแจ่มจะแหลมแก้มแดงเพราะกลัวคู่แข่ง
หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและเด้ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสอง
จะแย่งทองไปกิน
ห้าหก
จับตัวกลัวมือดี ฟ้านี้ตาแตกแผ่นดิน
สามและสี่
ขอ
เจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่
มั่น ก่อนยุพิน ไม่เล่นลิ้นให้เธอร้องไห้
ห้าหกเจ็ดและแปด
ขอมั่นไว้ก่อนใครๆมีเงินเมื่อไรค่อยแต่งงานทันท
ห้าหกีเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ ห้าหกซิกแซก
แหว นมันรับไปสิน้องถึงเป็นแหวนทองมันก็แหวนของพี่
ห้าหก
สวมมันไว้ให้ดีๆยามเงินไม่มีจะจำนำกับเธอ
ห้าหกซิกแซก หนึ่งสองสามและสี่
สร้อยคอและล็อกเก็ต
ห้าหก
แหวนเพชรมันแพงเหลือเกินไว้ให้ พี่มีเงิน พี่จะเดินหาซื้อมาให้
สามและสี่
แหวนทองสวมก่อนดวงใจ
หนึ่งสองสามและสี่ห้าหก
จำนำเมื่อไรซื้อให้ไม่แหวนเพชร
สามและสี่
สร้อยคอและล็อกเก็ต แหวนเพชรมันแพงเหลือเกินไว้ให้ พี่มีเงิน พี่จะเดินหาซื้อมาให้ แหวนทองสวมคอดวงใจ จำนำเมื่อไรซื้อให้ไม่แหวนเพชร
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขออีกรอบข้างหลังยังไม่คล่องเท่าไหร่ ขออีกรอบนะคะ เดี๋ยวจะไปอยู่หลัง 5 6 7 8 1 2 และ 4 ถอย 1 2 รอนเด้ turn 5 6 ซิกแซก ยกมือ 5
จับตัวตีตราจอง รักน้องขอจองได้ไหม ขอจับจองหัวใจ
ซิกแซก
ป้องกันไว้เพื่อใครคิดแย่ง สวยแจ่มจะแลมแก้มแดง เพราะกลัวคู่แข่งจะแย่งเอาไปกิน
5 6 7ซิกแซก สวย
จับตัวกลัวมือดี
1 2 3 และ 4 5 6 ถอย 1 2 ลอนเด้
ฟ้านี้ พาแสกแผ่นดิน
5 6 turn
ขอ มั่นก่อนอยู่พิน ไม่เล่นลิ้น
ซิกแซก
ให้เธอร้องไห้
ยกมือด้วย สวยๆ
ขอมั่นไว้ก่อนใครๆ มีเงินเมื่อไรค่อยแต่งงานทันที
Turn 7 และ 8 1 2 3 ยกมือ สวยงามได้หมดแล้ว
แหวนมันรักไปสิน้อง ถึงเป็นแหวนทองมันก็แหวนของพี่ สวมมันไว้ให้ดีๆ ยามเงินไม่มีจะจำนำก็เชิญ
ซิกแซก สวย 1 2 3 และ 4 5 6 7 และถอย 1 2 ลอนเด้ 5 6 7และ 8 1 2 turn ซิกแซก
สร้อยคอและล็อกเก็ต แหวนเพชรมันแพงเหลือเกิน ไว้ให้